สวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ผม <laughs> โอเค นี่คือการรีวิวเสียง โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้โห ชื่อนี้นี่เรียกว่าจบจริงๆนะครับ อันนี้คือรีวิวเสียงให้ฟังเลย คือมันมีหลายอย่างนะครับ นะ อันนี้คือตั้งไว้เป็น preset นะครับ ข้างบนเนี่ยเป็น Storm นะครับ ครับ ครับมันมีหลายๆอย่างนะครับ ก็ ตั้งไว้ให้นะครับหลักๆก็จะเป็นเสียงคลีนอยู่แล้ว ชัดเจนมากๆนะสำหรับตัวนี้นะครับ นี่เรียกว่าใครอยากได้เอฟเฟกต์แบบ rack แล้วก็มี push switch นะครับ เป็นของคู่ตัวเขาเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับหูเอาไว้แบบติด rack แบบนี้นะครับโอ้โหคือแบบว่าคือสวยเลยอะนะครับอ่ะให้ดูนี่เห็นไหมเนี่ยนะครับ เอฟเฟกต์ rack นะครับติด rack แบบนี้แล้วมีตัวนี้คือศิลปินระดับโลกเลยนะครับไม่ใช่แค่ระดับประเทศไทยนะระดับโลกใช้กันเยอะมากๆ Guitar Idol นะครับหรือว่าจะเป็น Steve Vai หรือว่าจะเป็น หลายๆคนในประเทศไทยก็ใช้กันนะครับสำหรับเจ้าตัว AXE FX-II XL นะครับตัวนี้เลยนะครับนะอาจารย์มุกจะไฟก็ตั้งเสียงให้คร่าวๆเลยใช้งานได้เลยนะครับอันนี้คือต่อเข้าหน้าตู้ได้เลยนะครับ นะครับ rack แบบนี้บอกได้เลยว่าไม่ได้ใช้เท้าเหยียบ rack เพราะนั้นเอฟเฟกต์ rack ผมบอกได้เลยสภาพเนี่ย 99% เลย นะครับเขาจะใช้เท้าเหยียบไอ้ตรงนี้นี่เองนะไอ้แผงควบคุมนี้นะบางท่านถามว่าเอ๊ะสภาพเป็นยังไงสภาพดีมากครับผมนะฮะนี่ครับมีอันนี้ให้ด้วยนะครับเขาเรียกว่าเคสนะครับเป็นเคสคู่ตัวเขาเคสใส่ได้เลยนี่ครับโอ้โหหนักเลย นะครับใครซื้อเอาเคสไปได้ด้วยเลยนะครับ JUMBOH GUITAR FIRE จัดให้ครบเลยนะครับนี่ครับ คือแบบดีอ่ะดีเลยอ่ะนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือใช้งานง่าย นะใช้งานง่ายเลยตอนนี้นะครับใช้งานไม่ยากเลยนะ ใช้งานง่ายมากนะครับ เนี่ยครับ EQ อะไรต่างๆเนี่ยคือแบบว่ามันสามารถที่จะปรับได้เลยอ่ะนะครับนะ ผมก็เรียกว่า เคยเล่นอยู่นะครับตัวนี้เคยเล่นอยู่แบบว่ามาเข้ามาหลายครั้งเคยเล่นอยู่นะครับไม่ยากใช้งานไม่ยากนะครับ มือใหม่ๆอาจจะงงนะครับแต่ว่าสอบถามเราได้เวลาซื้อไปเนี่ยเราเรียกว่า มีบริการนะครับมีบริการเขาเรียกว่าสอบถามได้ เห็นไหมครับตั้งเสียงให้เลยเรียบร้อยแบบนี้นะครับไม่ยากนะจริงๆเราใช้ไม่ยากเนี่ยคือปรับตรงนี้ได้เลยนะครับปรับตรงหน้าจอเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะสอนวิธีการปรับไว้ในกลุ่มสอนด้วยนะครับ โอ้โห ธรรมดาครับอ่ะ ต่อมานะครับ เป็นเสียงว่าเสียงโซโล่กันนะครับนะผมขออนุญาตปรับนิดนึงนะครับนะเนี่ยว่าเวลาใครที่จะ ซื้อไปใช้งานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็จะ มีการปรับเสียงให้ด้วยนะครับนะไม่ใช่แบบว่าเอ้ยขายอย่างเดียวไม่ใช่นะคือเนี่ยคือต้องปรับเสียงให้ด้วย สมมุติมันแหลมเกินไปนะครับ เราก็สามารถจะลด นะลดความแหลมลด ความไบต์มันลงได้ โอ้โหไม่ธรรมดา นะครับอ่ะต่อมานะครับเดี๋ยวปรับ delay หน่อย delay เขาแบบว่า จะสั้นไปหน่อย ครับเราก็เนี่ยเห็นไหม สามารถจะปรับได้เลือกได้ นะครับ delay แบบว่า เป็นอะไรพวกนี้สามารถจะปรับได้เลยนะครับ ค่าต่างๆนะครับค่า time นี่ผมปรับเสียงให้เลยนะครับ เผื่อใครที่เอาไปใช้งานอะไรอย่างเงี้ย feedback นะเอาให้แบบว่าเยอะๆหน่อย นะจะแจ่มๆอย่างนี้เลย นะฮะแจ่มๆเลยนะครับซื้อขายกับเราเนี่ยเรียกว่าต้องมืออาชีพ ไงหางเสียง delay มากันเพียบหมดนะครับนะเราจัดให้แจ่มๆนะฮะ นี่นะครับก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับนะซื้อขายกับเราเนี่ยเรียกว่า ปลอดภัยแน่นอนนะครับยังไงคุณก็ปลอดภัยเพราะว่าเรามีการ รีวิว แบบนี้ให้ดูเลยเห็นไหมครับนะมันจะปลอดภัยนะคือคุณได้ของชัวร์ๆนะครับไม่ต้องแบบว่ากลัวโดนหลอกเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราขออนุญาตปรับเสียงไอ้นี่พวกนี้นิดนึง โอ้โห เจ๋วจำกลิกกลิกเลยนะครับอ่ะต่อมาเป็น The Reverb กันบ้างนะครับReverb เขาใส่ของอะไรไว้เอ่ย นะครับเราก็สามารถจะ เพิ่ม Reverb ได้นะครับเพิ่ม Delay เพิ่ม ค่า Time ให้มันแบบว่าหล่อๆเงี้ย <laughs> ประมาณนี้นะครับอ่ะก็นี่เลยนะครับเราก็จะจัดการเซฟบันทึกให้แบบนี้ตั้งเสียงอันนี้คือตั้งให้ดูเลยนะครับคือตั้งให้ดูสดๆเลยจะได้รู้ว่าเราตั้งได้จริงๆเราไม่ใช่เฮ้ยคนอื่นเขาตั้งมาให้แล้วเรามารีวิวไม่ใช่ อันนี้คือเราตั้งให้ดูเลยเห็นไหมครับอ่ะเอาตั้งแต่เสียงคลีนเลย นะครับ นะครับเสียงได้ทึม เสียงโซโล่ นะให้แบบนี้เลยกันครับอ่ะก็มีหลายๆอย่างครับที่เรา ตั้งไว้ให้นะครับใครที่อยากได้ ก็มาจัดไปได้เลยนะครับสำหรับเจ้า AXE FX-II XL ครับบวกกับ Push Switch ตัวนี้โอ้โหเรียกได้ว่าอลังการมากๆสวยแบบอลังการเลยนะครับสวยใสอลังการแล้วสภาพดีมาก สภาพนี้เรียกว่าเก็บอยู่ในกระเป๋าอย่างเดียวเลยสภาพนี้เรียกว่าผมให้แบบว่า โอ้โห 98อ่ะ 98% อ่ะมีฝุ่นหน่อยนะครับสวยเลยสวยเลยตัวนี้สวยเลยนะครับตั้งเสียงให้พร้อมนะครับนะตั้งไม่ยากเรื่องทรงเรื่องเสียงเรื่องอะไรเรามีคลิปสอนไม่ต้องห่วงเอ้ยผมจะใช้ไม่เป็นพี่อะไรเงี้ยเรามีคลิปสอนปรับนะครับอยู่ในคอร์สสอนของเรานะครับซึ่งใครซื้อไปก็เข้าคอร์สฟรีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับเราไม่ได้เก็บเงินเพิ่มอยู่แล้วนะเพราะว่าซื้อของจากร้านเราไปเนาะก็ต้องได้รับวิธีการตั้งเสียงอยู่แล้วนะครับอ่ะจัดไปสำหรับAXE FX-II XL ตัวนี้พร้อม push switch นะครับจัดไปครับ